สวัสดีค่ะครูกิ๊กค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของคนดังนะคะ หลายๆคนคงคุ้นชื่อนี้ดีนะคะกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ เขาก็เป็นเศรษฐีลำดับต้นๆของโลกใช่ไหมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนในเรื่องของการลงทุนนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวตนใช่ไหม และเขานะคะก็ยังย้ำเสมอเลย ในเรื่องของการลงทุนกับตัวเอง แล้วก็ พัฒนา ตัวตนให้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมีแนวคิด ในแบบฉบับของวอร์เรน บัฟเฟตต์มาฝากกันเผื่อใครอยากจะสำเร็จแบบเขาบ้างนะคะ วันนี้มีมาบอกด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ การที่เรา ลงทุนในความรู้นะคะ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่หลายๆคนเนี่ย ต้องพัฒนาในความรู้ในด้านต่างๆ ที่เราชอบหรือกำลังจะสนใจ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้น แล้วก็สามารถมองหลายสิ่งหลายอย่างให้กว้างขึ้น แล้วก็ความรู้นั้นก็เป็นความรู้ที่ทันสมัยและเราสามารถที่จะ นำความรู้นั้นไปต่อยอดสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้โอเคข้อ 2 นะคะ คือการนำพาตัวเอง ไปอยู่ในสังคมที่มีคนเก่งกว่าเรา ข้อนี้ก็สำคัญ มันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะพัฒนาตัวของเราเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม และข้อที่3นะคะก็คือการฝึกฝนในการสื่อสารทั้งด้านการพูดและการเขียนนะคะ ทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยที่ขาดไม่ได้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ และสิ่งนี้นะคะวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เปรียบไว้เหมือนกับการที่เราไปแอบชอบใครแล้ว เราคิดว่าเขาก็คงจะชอบเราเช่นเดียวกัน แต่ไม่เลยผลลัพธ์ก็คือเราล้มเหลวและผิดหวัง เพราะว่าเราสื่อสารไม่ได้ ไม่รู้จะสื่อสารบอกเขาว่ายังไงว่าเราชอบเขานะคะ หมายความว่าทักษะนี้ก็สำคัญมากๆที่เราจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนนะคะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เองเนี่ยเขาก็ยังได้ไปเข้าคอร์สเรียนเรื่องการสื่อสารเพื่อที่จะพูดเข้าสังคมหรือพูดต่อหน้าสาธารณะเอง เขาคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เขาต้องเรียนรู้นะคะ และ 3 ข้อนี้นะคะ เป็นแนวคิดในแบบฉบับของวอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแบบฉบับของตัวเองได้นะคะ มันก็ฟังดูแล้วมันก็ไม่ยากเลยนะคะ ขอให้ทุกคน ลงมือทำทันทีนะ อย่าเพิ่งคิดว่าโอ้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะคะ จงลงมือทำทันทีและจงทำอย่างสม่ำเสมอ ครูกิ๊กหวังว่า ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้ฟังแล้วชอบก็ครูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากติดตามเพจด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ครูกิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย